องค์นี้สวยสุดๆ เป็นพระดูง่ายอีกหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นพระพิมพ์ทรงไก่ กุวัดคู้สลอด ป๊าบมาดูเลยนะ นี่เป็นพระที่หลวงพ่อปาน ปลุกเสกไว้ให้อาจารย์สมพงษ์เป็นผู้สร้างนะอาจารย์สมพงษ์เนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปาน เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้หลวงพ่อปานเนี่ยมาปลุกเสกบรรจุกุไว้ จะมีพระส่วนหนึ่งนะที่อาจารย์สมพงษ์เนี่ย นำติดตัวไปด้วยตอนที่ท่านสึกนะก็คือพระที่ไม่บรรจุกุ เพราะฉะนั้นพระที่ไม่บรรจุกุเนี่ย คนก็จะนิยมน้อย แต่นักสะสมก็ยังสะสมกันอยู่นะ พระกุวัดคู้สลอดเนี่ย เป็นพระที่แตกกุออกมาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหก ด้วยเหตุที่ว่า มีคนรู้นะว่าเป็นพระที่หลวงพ่อปานเนี่ยท่านเสกท่านสร้างไว้ จึงมีการลักลอบเจาะกุกันนะเพราะว่า ลักลอบเปิดกุเนี่ยว่าว่า ได้พระไป เขาเรียกว่าเต็มลำเรือถึงสองลำเรือ เพราะฉะนั้นการสร้างพระในชุดนี้น่าจะประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะ พระถูกสร้างขึ้นราวๆปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คราวนี้เรามาดูกันนะครับองค์ประกอบของพระ พระที่อยู่ในกุเนี่ยจะต้องมีคราบนะครับ มีคราบไขของกุ พระเนี่ยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะ จะมีคราบฝ้าขาว มีคราบไข บางองค์คราบกุหนา บางองค์คราบกุบาง อันนั้นเป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะครับ คราบจะต้องไม่พอกนะครับ ไม่พอกไปทั้งองค์ นะ จะต้องมีจุดนะครับ เป็นจุดๆจ้ำๆนะ ที่สำคัญเนี่ยพระเนื้อผงน้ำมัน องค์นี้สวยมากๆ ไม่กระเทาะไม่บินเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าฟอร์มเทพเลยนะ สวยงามแบบนี้ พิมพ์ขี่ไก่เนี่ยนะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะ ขี่ไก่ของหลวงพ่อปานนิยมมากๆนะ ใครมีส่งรูปมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้เลย